รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย 20,000 วันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุหนึ่งคัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสลัดมันครับกับผมออกกิรติเทพทันครับและคุณเบสครับนี่คุณอุ๋ยแล้วก็คุณโต้งครับผมจะพาคุณผู้ชมเที่ยวในย่านของเขาใหญ่ปากช่องนะครับเดี๋ยวเราดูว่าในหนึ่งวันที่เราเดินทางมามีร้านอาหารอะไรน่าสนใจบ้างเทปนี้เป็นเทปเรื่องกินล้วนๆเลยพี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านบ้านไม้ชายน้ำนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคนที่ชอบถ่ายภาพหรือชื่นชอบแบบของเก่าๆสะสมเช่นผัวเก่าเมียเก่า
โอ้ยงี้พี่ออฟก็เหมาะกับที่นี่เลยสิครับ
ทำไมครับ
อายุเยอะแล้วนะฮะ
เเป็นของเก่าอย่างนี้ ร้านนี้ฮะเจ้าของเนี่ยเขาตั้งใจว่าอยากจะมาทำแค่แบบเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วเอาของเก่ามาประดับปรากฏว่ามีคนมาเยี่ยมชมเยอะก็ต้องเปิดเป็นร้านอาหารร้านอาหารก็เปิดเป็นที่พักขยายกิจการมาเรื่อย12 ปีครับกับที่นี่เดี๋ยววันนี้เราจะดูว่าเราจะดูในมุมแบบว่าสวยๆงามๆถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน นะครับไปไหมฮะพี่
ไม่ครับ
ไปดีกว่าครับ เนี่ยก็จะเป็นของเก่าเป็นตุ๊กตาสะสมเป็นพวกแบบ งานเก่าๆสบู่อะไรเงี้ย
ตักบาตรทำบุญแต่เช้าเพื่อให้ใจได้หยุดพักเบื่อหน่ายกับเรื่องความรักที่ไม่เคยจะโชคดีก็อยากทำบุญกรวดน้ำให้กับคนไม่หวังดี พอแล้วพอทีกับใจที่มัน
แน่งอนไม่คุยด้วยตัวเอง เขาอยากบอกตัวเองนะเว้ยเขารักตัวเองจริงจริงๆตัวเองเขาไม่ได้มีคนอื่นเลย
จะบ้าเหรอไป
อ๋อครับ ครับ
ไร้สาระจริงพี่นิว
โอ้โหครับ
อยากจะงดเศร้าเพื่อเข้าพรรษากราบเรียนหลวงตาช่วยบอกผมทีอยากจะลืมเรื่องราว
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอันนี้ดีกว่าเป็นของในสมัยรัชกาลที่7ชิ้นเดียวในประเทศเลยครับ
จะมา ไป
อันนี้ตั้งแต่รัชกาลที่7เลยครับประวัติเป็นยังไงพี่
โต๊ะฟุตบอลเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นงานของอังกฤษ
หมายถึงว่าไม่ได้เป็นของพระองค์ท่านแต่ว่าอยู่ในยุคสมัยของในยุคนั้นอ๋อ
ใช่ในยุ คสมัยนั้นใช่นะทำในประเทศอังกฤษแล้วก็เขาก็สั่งเข้ามาซึ่งมันเป็นกลไกอยู่ด้านล่างนี้ตัวนักฟุตบอลเนี่ยสามารถที่จะ move ได้และเตะได้ส่งลูกกันได้
ของทั้งหมดนี้เราไปหามาจากไหน
ค่อยๆสะสมที่ใช้เวลาประมาณ30กว่าปีคือเก็บความทรงจำอะไรที่เราเคยเห็นในความทรงจำเราก็จะเก็บรวบรวมเอาไว้
อ๋อคือคุณเจ้าของอะนะครับเขาก็แบบสะสมมาเรื่อยๆนะเอ๊ะพี่เป็นใครอะครับ
เจ้าของที่นี่
อ๋อเป็นเจ้า เอาดีพี่ เอาคุยกันตั้งนานโธ่เอ้ยเราก็ไม่รู้แนะนำก่อนนะครับนี่พี่ขวดครับเป็นเจ้าของบ้านไม้ชายน้ำนะครับทั้งหมดนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณเป็นมูลค่าได้ไหมพี่
มันตีไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมูลค่าจิตใจจากของที่ไม่มีค่าเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นของมีค่าด้วยระยะเวลา
คุณผู้ชมลองดูครับผมว่าที่นี่สวยครับถ่ายรูปสนุกสนานมากแต่ว่าอย่าขโมยนะครับขออนุญาตจริงๆอย่าหยิบจับกลับไปโดยเด็ดขาดนะครับห้ามนะครับ ห้ามนะครับ
คุณตัวดีครับ
ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งริมน้ำแล้วกินข้าวกับพี่ๆนะครับพี่ขวดครับ
ได้เลยตามสบายเลยนะเชิญครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปมีความสุขกันต่อดีกว่าครับ
อังอังอังทำยังไงละถึงจะมีกาตังเห็นคนอื่นมีเราอยากจะมีมั่งชอบจังเลยเรื่องตังตังตังของคลังอาจารย์ไหนช่วยได้แบบที่หลับตาขอนมาเลยง่ายง่ายมีสมองไม่ได้โง่งมงายนี่ก็ว่าจะเช้าโดเรมอน
เอาแล้วมาถึงตรงนี้เลยครับอาหารแบบบ้านไม้ชายน้ำเต็มคอร์สเลยครับอย่างนี้เรากินดีกว่าครับพี่เพื่อให้ชีวิตมันบันเทิงมากขึ้นโอเคขออนุญาตครับ
เดี๋ยวครับพี่
Uh-oh.
อันนี้เป็นครีเอทีฟผมครับอยาก
ครับผม
ออกทีวีอะครับ
อยากออกทีวี
ครับผม
เอางี้ดีกว่า แข่งเกมก่อนไหม
ยังไงครับ
หันไปทางซ้ายครับ เห็นรถที่จอดเรียงเป็นการาจนั่นไหมพี่เลือกกันมาคนละคัน แล้วถอยหลังปั๊บแล้วไปด้านหน้า
ครับ
ให้อยู่ในเส้นชัยนี้ถ้าพี่อยู่ในเส้นชัยรับประทานอาหารได้
อ๋อหมายถึงนี้ถ้าผม3คนเข็นในรถนั่นน่ะอยู่ในช่องเส้นสีแดงนี้ได้
ใช่ ถูกต้อง
คันใดคันหนึ่งผมได้กิน
ใช่ แต่ถ้า
แต่ถ้าไม่ได้เลย
ทีมงานกิน
ได้แต่ถ้าอยากเจอกันรุ่นใหญ่มาพวกพี่เดี๋ยวจัดให้ สลัดมันเลย ถ้าพวกผมทำไม่ได้พวกคุณกินแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ก็ได้เอาปะล่ะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ้าว
เดี๋ยวทีละคนใช่ไหม
ครับผม
จะได้มีลุ้นหน่อยจะได้มีลุ้นทีละคนไหม
ทีละคนครับ
คุณจะได้เหมือนว่ามีโอกาส3 รอบ
ได้ครับ
เพราะผมไม่อยากเห็นภาพแบบกินทีเดียว 3 คน
เฮ้ยเอาเหอะ
คุยอยู่
เกิดมาทั้งทีรีบทำกันหน่อยความดี รอจนพรุ่งนี้มันจะสาย อยู่ไม่นานก็ตายหากไม่เคยทำดีเอาไว้ ก็โชค
ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
คนหรือเปล่าใช่ครับโอ้เย่
โอ้ยกินข้าวกินข้าว เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ทีมงานผลิตรายการสลัดมันทั้งหมดทุกคนครับ มีสิทธิ์กินข้าวนะครับเดี๋ยวทำไมหน้าตาเศร้าส้อยอ่ะทำไมหน้าตาเศร้าส้อยอ่ะ
คิดว่าทำไม่ได้ไง
ก็ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตกินอาหารแบบไฮโซนะครับทำไมกล้องอย่าทำงานและสั่นนะครับขออนุญาตนะฮะเพื่อให้แบบพวกผมบันเทิงที่สุดเรียนเชิญครับท่าน
ดูฮะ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 ทีมงานยังไงฮะทีมงานยังไงฮะทีมงานยังไงฮะ ตากล้องไงฮะตากล้องไงฮะ อะไรฮะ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 หิวหิวกันอะไรฮะอะไรฮะ อ๋อบังบังเหรอฮะบัง
ไทยประกันชีวิตและสิงห์คอร์ปอเรชั่นร่วมปฏิบัติภารกิจฮาป่วนเมืองใน Be My Guest The Famous Comedy Concert ดวลฮาสดร้องสนั่นทอล์กสนุก 12 ธันวาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ออกกระดาษรอบนี้
ผมจะออกกรรไกร
รอบนี้ผมออกกรรไกร
รอบนี้พี่ออกกรรไกร
เดี๋ยวจะถามกันทำไมเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้มีความน่าเชื่อถือคู่นะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max X Series The New Look สุดขีดกับชีวิตสไตล์ X ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช ลีลาวดีฮอลิเดย์โทร 026640022 ทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทอง